สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูแกงผักกาดดอกนะครับผมนี่ดอกสวยมากเลยครับผมนี่สวยไหม เป็นแกงกินผักของผม ปกติผมไม่ชอบผักนะแต่เมนูนี้เป็นของโปรดของผมเลยครับผมเอาล่ะมาดูกันนะผมตอนแรกต้องเด็ดก่อนนะผมเดี๋ยวใช้เวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเด็ดแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับเอาล่ะพอ ผักเราสับเป็นแหลกๆชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับผมนี่ประมาณนี้ครับผมนี่ แบ่งครึ่งครับผมโอเคกับเนื้อซี่โครงครับผม หั่นเรียบร้อยแล้วด้วยครับผมโอเคแล้วก็มี มะเขือเทศนะครับผม มี เราจะมาทำน้ำพริกกันก่อนนะครับผม มีกระเทียมผมนี่กระเทียมนะครับผมใส่เข้าไปเลย ใส่สักสองครั้ง สองลูกครับผม ต่อไปก็หอมแดงครับผม ใส่เข้าไปครับผม ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปครับผม โอเคมาใส่เกลือครับผมครึ่งหนึ่งครับผมเดี๋ยวเค็มนะครับผม นี่มานี้ครับผม ใส่เข้าไปครับผมโอเคต่อไปก็พริกครับผม พริกแล้วแต่คนชอบนะครับผมเดี๋ยวผมใช้1ช้อนนะครับผม นี่ครับผม ใส่เข้าไป โอเคแล้วก็กะปิ1ช้อนนะครับผม นี่ผมกะปิ1ช้อน ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผม ตำครับผมให้มันเข้ากัน พอตำละเอียดแบบนี้นะครับผม เปิดกระทะได้ครับผมใส่น้ำมันนะครับผม โอเคใส่ไปเลยนะผม เดี๋ยวพอประมาณนี้ โอเคพอกระทะร้อนนะครับผม ได้ที่แล้วนะครับผม เตรียมลงกระทะนะครับผม นี่พริกเครื่องแกงเราลงไปเลยผม หอมมากกลิ่นหอมใช้ได้ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับผม พอได้ประมาณนี้ผมหอมแล้วก็ใส่หมู ซี่โครงหมูลงไปได้เลยครับผม ลงไปเลย โอเค คนไป โอ้ย พอมันแห้งนะผมก็ใส่น้ำเพิ่มไปได้เลยนะครับผม เคี่ยวไปเรื่อย กลิ่นหอมมากครับผม โอเคนะครับผมพอเสร็จแบบนี้นะครับผมก็ตักใส่ในหม้อครับผมเพราะมันเล็กเกินไปผมใส่ผักไม่หมดแน่นอนนะครับผมโอเค ตักใส่เลยนะครับผม โอเคครับผมพอใส่นี้ผมก็เปิดนะครับผม ติ๊กโอเคครับผม โอเครอมันร้อนตอนนี้ กระทะใหญ่ขึ้นแล้ว หม้อใหญ่ขึ้น ใส่ผักได้เยอะแน่วันนี้คลิปก่อนอาจจะไม่ดีก็ขออภัยด้วยครับผมอาจจะทำพลาดนิดหน่อยก็ขออภัยเพราะเป็นคลิปแรกกับคลิปที่2นะครับผมอันนี้จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผม โอเคเดือดแล้วผมเอาล่ะใส่เครื่องปรุงกันดีกว่านะครับผม ใส่อันนี้ครับผมน้ำมันหอยนะครับผมใส่ประมาณ1ช้อนนะครับผม พอแล้วผมเยอะเกินไปไม่ดีโอเค ต่อไปก็ซอสนะครับผม1ช้อนนะครับผม โอเคใส่ไปผม ต่อไปก็ซอสฝาเขียวนะครับผม โอเคผมพอเดือดแบบนี้กลัวมันไหม้ก็ใส่น้ำเพิ่มไปนะครับผม ใส่ลงไปเลย โอเคประมาณนี้ครับผม คนนะครับผม รอให้เดือดก่อนนะครับผมแล้วก็มาใส่ผักใหม่นะครับผมโอเครอกันไปพอมันเดือดนะครับผมใส่ผักก่อนนะครับผม จะมาอู้เดือด ใส่ผักก่อนนะครับผม ใส่ลงไปเลย โอเคครับผมพอใส่หมดก็ยัดเข้าไปครับผม โอเคพอได้ประมาณนี้ก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะครับผม โอเคผมใส่มะเขือเทศลงไปเลย โอเคผมแล้วก็ได้ประมาณนี้ก็ปิดฝาลงไปเลยครับผม รอประมาณ15 นาทีครับผม โอเคพอประมาณสัก10 นาทีว่า15 นาทีก็นี่ผมเดือดเลยครับผมปิดสวิตช์ก่อนนะครับผม โอเคปิดแล้วครับผม อู้สุดยอด โอเค เราจะมาปรุงเพิ่มนิดหน่อยนะครับผมแล้วแต่คนนะผมก็ใส่น้ำมะนาวหน่อยนะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าด โอเคเบาลงแล้ว เปิดมาโอ้ โอเคผมใส่น้ำมะนาวลงไปครับผม สักช้อนหนึ่งครับ คนนะครับผม โอเคก็ใส่ น้ำปลานะครับผม เกี่ยวประมาณนี้ โอเคผมใส่ คนนะครับผม กลิ่นหอมมากครับผม ต่อไปก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อยครับผมนิดเดียวพอนะครับผม ประมาณนี้ โอเคผมใส่ ต่อไปก็ชิมนะครับผม ใส่น้ำปลาเพิ่มนิดหน่อย อาจจะจืดนิดนึง โอเค มาพร้อมกินแล้วผม พร้อมเสิร์ฟ รับรองเลยว่าอร่อย
โอ้ยร้อน ร้อนมาก